เขมรแย่แล้วค่ะ เผยลับแนวทางไทยทวงคืนพระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสภณ และเกาะกงค่ะ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นข่าวดีก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่มีการเปิดเผยค่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เรามีแนวทางในการทวงคืนดินแดน อย่างพระตะบอง ศรีโสภณ เสียมราฐ และเกาะกงจากกัมพูชาได้ โดยเรื่องนี้ค่ะมาจากโพสต์ของอาจารย์ปานเทพค่ะที่โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุนะคะว่าเริ่มแล้วค่ะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว พระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสภณ เกาะกงเป็นของใครกันแน่ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ ได้เป็นประธานรวมกลุ่มนักวิชาการ เพื่อระดมความเห็นในการแสวงหาความจริงและความเป็นไปได้ในการทวงคืนพื้นที่เหล่านี้ และต่อจากเรื่องนี้เองค่ะ อาจารย์ปานเทพก็ได้เอาเรื่องนี้ไปพูดต่อในรายการ New Hour ค่ะ โดยสรุปนะคะแนวทางการทวงคืนไว้คร่าวๆ อาจารย์เนี่ยได้บอกในรายการค่ะว่า ประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือ MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเขียนไว้ชัดเลยค่ะว่าทั้งสองประเทศจะต้องดำเนินการสำรวจดินแดนให้เป็นไปตามสนธิสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์สี่ และปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด และแผนที่คณะปักปันทำไว้ ซึ่งเป็นแผนที่สเกล หนึ่งต่อสองแสน แต่ในความเป็นจริง ทหารไทยกลับใช้แผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งอาจารย์ปานเทพก็เลยตั้งคำถามค่ะว่า ถ้าเราใช้แผนที่คนละชุด เวลาขึ้นโต๊ะเจรจาบนเวทีโลก เราจะไม่เสียเปรียบหรอ และอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเลยอาจารย์ปานเทพบอกว่าเราเนี่ยอย่าสับสนนะระหว่างเขมรประเทศราชกับแผ่นดินของสยามจริงๆ พระตะบองเสียมราฐศรีโสภณเกาะกงนั้นไม่ใช่เพียงแค่เป็นเมืองของประเทศราชของเขมร แต่จริงๆแล้วเป็นแผ่นดินของสยามที่ฝรั่งเศสยึดไปต่างหาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพูดกันอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับเขตแดน แต่คือเรื่องของการทวงคืนอธิปไตยของไทย ซึ่งหลักฐานใหญ่ค่ะที่อาจารย์ปานเทพได้มีการยกขึ้นมานั่นคือ อนุสัญญากรุงโตเกียว สองสี่แปดสี่ ญี่ปุ่นเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยไทยกับฝรั่งเศส จนกระทั่งวันที่ เก้า พฤษภาคมในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ฝรั่งเศสยอมลงนามคืนมณฑลบูรพาให้ไทย และในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มีการแลกสัตยาบันอย่างเป็นทางการ โดยไทยได้ชำระเงินกว่า หก ล้านเปียสอินโดจีน และที่สำคัญก็คือข้อ เก้า ในอนุสัญญาเขียนชัดว่านี่คือการโอนอาณาเขตคืน ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายอื่นๆ หลักฐานเนี่ยก็มีให้เห็นอย่างชัดเจน อย่างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงการได้ดินแดนคืนกลับมา ต่อมาหลังสงครามโลกไทยถูกกดดันให้คืนดินแดนอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีการประชุมรัฐสภาเพื่อที่จะโหวตว่าควรจะยกเลิกอนุสัญญากรุงโตเกียวหรือไม่ ซึ่งผลออกมาก็คือ เก้าสิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบเก้า เสียง เห็นชอบให้คืนดินแดน แต่ว่าปัญหาก็คือว่าวันนั้นเนี่ยมีผู้เข้าประชุมเพียงแค่ หนึ่งร้ ยี่สิบ ท่านจาก สองร้อยห้าสิบ ท่าน ซึ่งก็ไม่ถึงครึ่งขององค์ประชุมตามกฎหมาย ด้านอาจารย์ปานเทพจึงได้ตั้งข้อสงสัยค่ะว่าถ้าองค์ประชุมไม่ครบแบบนี้เนี่ยมติครั้งนั้นอาจจะเป็นโมฆะ ซึ่งถ้าเป็นโมฆะจริง การยกเลิกอนุสัญญากรุงโตเกียวก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หมายความว่าหลักฐานการคืนมณฑลบูรพาให้ไทยเนี่ยยังมีผลอยู่จนถึงปัจจุบันค่ะซึ่งในรายการค่ะอาจารย์เนี่ยได้มีการหยิบยกคำพูดของอดีตนักการทูตท่านหนึ่งค่ะ นั่นก็คือคุณบุญเจริญชัยค่ะ ซึ่งเคยเป็นทูตประจำฝรั่งเศส ท่านเนี่ยเคยได้บอกไว้ค่ะว่าทุกวันนี้เนี่ยสหประชาชาติกำหนด ให้เลิกยุคล่าอาณานิคมแล้ว ทุกประเทศเนี่ยก็คืนดินแดนให้กันหมด มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่คืนแผ่นดินมณฑลบูรพาให้ผิดประเทศ นั่นก็คือคืนให้กับกัมพูชา ทั้งๆที่โลกนี้ได้ยุติการล่าอาณานิคมไปแล้วค่ะ ดังนั้นค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้อาจารย์ปานเทพได้ย้ำค่ะว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังเถียงกันผิดสนามหรือเปล่า เพราะมัวไปจมกับเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนรอบเขาพระวิหาร ทั้งๆที่ประเด็นจริงๆเนี่ยคือมณฑลบูรพาที่เคยถูกคืนให้ไทยแล้วตามอนุสัญญากรุงโตเกียว แต่การยกเลิกเนี่ยกลับมีปัญหาเรื่องขององค์ประชุม ถ้าคำถามนี้ถูกเปิดขึ้นมาใหม่มันก็อาจจะกลายเป็นช่องทางที่ประเทศไทยสามารถทวงคืนอธิปไตยได้อีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งนี่ค่ะก็คือสิ่งที่อาจารย์ปานเทพได้มีการเล่าไว้ในรายการ ก็เรียกได้ว่าแนวคิดของอาจารย์ปานเทพเนี่ยบางคนนะคะก็เห็นด้วยค่ะว่าฝรั่งเศสในอดีตเนี่ยใช้อำนาจกดดันไทยอย่างไม่เป็นธรรมหลายเรื่องเลย ดินแดนที่เคยเป็นของสยามก็ควรจะได้กลับคืนมา แต่ก็ยังมีอีกหลายเสียงเช่นกันค่ะที่ตั้งคำถามว่าถ้าเราใช้ตรรกะแบบนี้จริง ไทยก็ต้องไปทวงคืนกับเพื่อนบ้านเกือบทุกประเทศเลยสิ ทั้ง สิบสอง ปันนา ทั้งฝั่งลาวหรือว่ามาเลเซียตอนบนซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การขัดแย้งแบบไม่รู้จบหรือไม่ บางคนก็มองว่าวิธีที่ดีที่สุดไม่ใช่การรบ แต่ควรจะใช้กลไกศาลโลกหรือว่ากฎหมายระหว่างประเทศ ในขณะที่ชาวเน็ตอีกฝั่งหนึ่งก็สวนทันทีค่ะว่าศาลโลกเองเนี่ยก็คือสนามที่กัมพูชาเคยใช้เอาเปรียบไทย จนทำให้เกิดการสูญเสียมาแล้วมากมายค่ะ และต้องบอกว่าประเด็นนี้ค่ะยังเป็นเหมือนดาบสองคมสำหรับคนไทยอยู่ ยังไงนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะมีอะไรคืบหน้าอีกไหม